สวัสดีครับこんにちはผมชื่อเทรุครับเทรุですวันนี้เขียน なにぬねのนะครับ อายุเอโอ คาคิคุเกโกซาชิสุเซโซ ทาชิซึเตโต แล้วก็ นานินุเนโนนะครับ จำได้หมดใช่ไหมครับ เยอะขึ้นนะ ท่องจำเยอะๆนะครับท่องฝึกเยอะๆนะครับ นะ に。ぬ。ね。
の。วันนี้แขนเป็นยังไงครับ แขนสวยไหมครับ ถ้าแขนสวยก็ไปญี่ปุ่นได้นะครับ ก็เลย เราต้องตั้งใจเรียนตั้งใจเขียนนะครับ ฝึกทุกๆวันนะครับ 頑張れ สู้ๆนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ มาทาเน่สวัสดีครับ。